มาดื่มกาแฟกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้แอมอยู่กับคุณอุ้ยนะคะ อันนี้คุณอุ้ยทำอะไรอยู่เอ่ย
ขายกาแฟ
อ่าร้านนี้เลย
จีคอฟฟี่แล้วก็
มี
เป็นช่างสักด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ อยู่ร้าน Ouy Tattoo ค่ะ
อ่า ฝากเบอร์ด้วยค่ะเผื่อใครผ่านมา อันนี้อยู่ตึกอะไรคะแม่คะ
นานาสแควร์ค่ะ
อ่า นานาสแควร์
เอ่อ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
สุขุมวิทสาม ศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งสองสามสี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
อ่ะ แอมนะมาร้านนี้บ่อยมาก ถ้าใครสนใจอยากจะมาทานกาแฟร้าน G Coffee แบบนี้นะคะ ก็ยินดีเดี๋ยวมาเจอกันได้เนาะ ที่แอมชอบสั่งนะคะ ก็คือกาแฟมะพร้าวค่ะ อร่อยมากๆเลย คุณแม่เขาได้สูตรแบบผีบอกมาใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เราเล่นเขามีสูตรแบบเป็น formula ของเขา
ไม่ สูตรสูตรก็คือเราชอบกินแบบไหนเราก็จะชงให้ลูกค้ากินแบบนั้นเหมือน
อ่า
เทคนิคก็แค่ เราชอบกินของอร่อยเราก็อยากให้ลูกค้ากินของอร่อยมันก็ออกมาดี
เห็นไหมมันเลิศตรงนี้ ฉันจะบอกว่าฉันน่ะเดินมาร้านแม่เขาว่าสอง บี ที เอส นะแก เพราะว่าฉันอยากออกกำลังกายด้วย แล้วฉันก็แบบ ตั้งธงมาจริงกาแฟ ฉันจะเดินไปร้านไหนก็ได้ แต่ฉันน่ะมาร้านนี้จ้า
เยี่ยม
ถามคุณแม่แล้วมาบ่อยมากเนาะ
บ่อย
มาขนาดบ่อยขนาดไหนคะ แทบจะทุกวัน ลาคุณแม่แบบแม่ไม่ค่อยได้เจอกัน เดี๋ยวนานๆมากิน ไม่จ้ะ เดี๋ยวมันก็โผล่มาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวมาเซฮายกันได้นะคะ ก็รักร้านนี้ที่สุดในโลก แล้วก็วันไหนที่ว่างหรือ hang out นะคะ เขามีร้านนั่งด้วยนะ ให้ดูก่อน ยาวไปถึงตรงโน้นนะจ๊ะ อ่ะ ใครอยากจะมาทานกาแฟเขามีพวกน้ำปั่นไซลงไซรัป ใดๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอมจะมารีวิวเจาะหู เพราะว่าได้ยินว่าร้านนี้เจาะเบา จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่สาวที่จะมีรูเดียวนะคะ อาจจะเจาะตรงนี้เพิ่มนิดๆ เดี๋ยวมาอีกทีนึง อันนี้คนเจาะนั่งอยู่นี่นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยไม่ทำหนูเจ็บนะคะ โอเค เดี๋ยวปิดคลิปแล้วนะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขออนุญาตไหว้มือเดียว